ไทยพัฒนาการเกษตร ตอบโจทย์ BCG Model กับ TAD Application แอปดีๆ บริการฟรีทั่วโลกในยุคการค้าไร้พรมแดน TAD Application เป็นระบบที่รวบรวมห่วงโซ่ในกระบวนการเกษตร ตามเศรษฐกิจ BCG Model เกษตรกรสามารถสร้างฟาร์มในระบบ เสนอซื้อและขายสินค้าทางการเกษตร จับคู่ธุรกิจตามความต้องการ เกิดการติดต่อสื่อสาร Contact Farming ที่ดีและเป็นประโยชน์ มีโครงการส่งเสริมจากทางภาครัฐ และแหล่งเงินทุนในการทำการเกษตร แถมยังมีข้อมูลข่าวสารการเกษตร และแหล่งเรียนรู้อื่นๆ อีกมากมาย ที่จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถขายผลผลิตได้โดยตรงถึงผู้บริโภคหรือตลาดผู้ส่งออก ทำให้เกิดโอกาสในด้านราคาและเวลาที่สามารถขายแบบพรีออเดอร์ สร้างโอกาส สร้างงาน สร้างรายได้ สามารถเข้าไปใช้งานกันได้ที่ www.tadapplication.com สายด่วนข้อมูลเกษตรกร โทร 1170 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์